สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องศรีวิชัยธนบัตรและเหรียญขอนำเสนอ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก งานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 20 ค่ะสำหรับด้านหน้าของเหรียญนะคะ มีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและองค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยมีเชือกผูกเป็นเงื่อนพิรอดสองข้างล้อมรอบค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีตราสัญลักษณ์งานลูกเสือโลกครั้งที่ 20 พ.ศ. 2546 มีข้อความว่าประเทศไทย และงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 20 พุทธศักราช 2546 ค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ มีน้ำหนัก 8.5 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรจำนวนการผลิต 3 ล้านเหรียญนะคะสำหรับราคาซื้อขายในปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 65 บาทถึง 90 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาของเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะคะ แล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ